มาแล้วครับ เรามาล่าชะโด EP 2 กัน นี่เรามากัน2คนนะครับ นี่ หมายเดิมครับเหมือนเดิม นี่โอ้โหเนี่ย ดูครับ นั่งชมวิว นี่ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น นี้เราจะเข้าไปครับวันนี้เราเตรียมคันมาตกปลานิลด้วยนะครับ เพราะเมื่อวานโดนฝูงปลานิลกวนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างใน ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในแล้ว เตรียมเบ็ดก่อนครับ นี่เตรียมเหยื่อเตรียมตะกร้อมองมาตกปลานิลนะครับ ไม่มีเลย โอเคเดี๋ยวเราเตรียมลงเบ็ดกันก่อน ครับตอนนี้เราก็ ลงเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับ ไอ้ริมสุดนี้เป็นตะกร้อมองตกกับปลานิลนะครับ นี่ลง1 2 3 4 5 5คันนะครับ จะมีตัวหรือเปล่าเราติดตามกันได้เลย
อันนี้เพิ่งปล่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่เพิ่งจะตั้งสายเมื่อกี้นี่
กินขามือ โอ้ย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 
ไอ้เหี้ยปลา
ทำไมเนี่ย โอ้ยกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย เบียกเบ็ดสุดแล้ว
มาพี่ นี่ครับนี่นะครับโดนแล้วนะครับ โอ้ยพี่ลากขึ้นเลยได้ไหม โอ้ยเข้าตาไม่หลุดหรอก เฮ้ย
โอ้สั่นเลยเว้ยคันนี้ปลากิน มาแล้วครับนี่
นี่ ได้แล้ว
กินคามือ
โอเค
มาแล้วนะครับ1แต้ม คามือ กำลังตั้งสายนะครับ
เดี๋ยว เด่น
<laughs>
ไป งานไป
โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อน เอานะครับผมตอนนี้ ฝนลงมาแล้วนะครับ แต่เราไม่ถอยนะครับวันนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาตีทุ่น2คันนะครับเกี่ยวปลานิลน้อยนะครับ
นี่เป็นพ่อบ้านใจกล้า
วันนี้เราเป็นพ่อบ้านใจกล้ากันนะ
เดินนอกบ้านไปหนอกลับบ้าน
เราจะเอาเพิ่มอีกนะครับ มันมี1ตัวต้องมี2 3 4 5เดี๋ยวมารอชมท้ายคลิปกันว่าจะเป็นยังไง ครับผมวันนี้1แต้ม คนเดียวเน้นๆครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่ค่ำหน่อยนะครับ กะว่ามันจะเข้าอีกนะมันไม่เข้าฮะ ได้ปลาตัวเดียว โอ้ ยากหน่อยนะได้ปลา ก็ยังไงก็ติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าตัวต่อไปใครจะเป็นคนได้นะครับ แล้วจะได้กี่ตัว วันนี้ก็เดินทางกลับฝนเพิ่งหยุดด้วย วันนี้ลงทุนนั่งตากฝนกันเลยอะ เพื่อว่าที่จะเอาหลายๆตัวแต่เข้าแค่ตัวเดียว โอเคครับผมเจอกันต่อไป EP หน้าบ๊ายบาย